เียนเขาปลาโลไท่กันอ่นอ,อลน,นลนะ ถอดแล้บอสต้องเงินดส้าอะราเพ่งทิศตะดห้าเนี่ยตกลงวเก้าสิบ แต่ขัดคือขัอดท่าวหดงยังไ่ยไม่ห้าขันอ่าม

เนี่ยเอาเท่าไหร่บานดีก่่าต้องถ่าก่อนมากเลยมากเลยต้องถ่ายสิบพันอะไรเนาะสิบพันสิบพันต่อทุกคิ้งก่อนทุกคิ้งก่นเป็นลูกเลยเนี่เตียงแส้น

เอาแค่พ right, ันกนแล้ว

ทำไไหมทำได้าวเนี่ยราได้ไหมสาวถูกแดน่นี่ใบน,น่อยและอับเาเป็นหลักตลาดมาไปเอาโขลกเต็ม

หลดเท่ายุกไก่ครับเครื่องมาซ้ำนี่ทุกคนตายแห้งตอนนี้หม <c oughs> ดประมาณเศนปลาย